ประเด็นร้อนต่อเนื่องจากซูเปอร์ลีกคงจะหนีไม่พ้นการที่แฟนบอลเริ่มออกมาขับไล่เจ้าของทีมที่หนักหน่วงที่สุด น่าจะหนีไม่พ้นลิเวอร์พูลซึ่งแฟนบอลต่างไม่พอใจและออกมากดดันให้จอห์นเฮนรี่และแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปหรือ FSG ขายสโมสรทิ้งไปซะ เนื่องจากแฟนบอลมองว่าสิ่งที่ FSG ทำนั้นนะครับเป็นการไม่ซื่อสัตย์ต่อแฟนบอลเป็นอย่างมากลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งใน 6 ทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับที่เป็นร่วมก่อตั้งรายการซูเปอร์ลีกจนเกิดความวุ่นวายถือว่าเป็นจุดแตกหักระหว่างแฟนบอลกับเจ้าของทีมชั้นนำและมันก็นำมาซึ่งการประท้วงอย่างหนักในอังกฤษรวมไปถึงแฟนบอลชาวไทยต่างที่ไม่เห็นด้วยกับเกมธุรกิจของบรรดาบอร์ดบริหารในครั้งนี้แฟนบอลที่ออกมาประท้วงนะครับไม่เห็นด้วยกับซูเปอร์ลีกเพราะเขามองว่านี่คือเกมการเมืองเป็นเกมทางธุรกิจที่บอร์ดบริหารเอาสโมสรและแฟนบอลเป็นเครื่องมือในการต่อกรกับยูฟ่าและมองว่าหากเข้าร่วมซูเปอร์ลีกแม้จะการันตีรายได้ที่มากมายแต่มันไม่ถูกต้องหากมองในมุมของฟุตบอลอนาคตสิ่งที่แฟนบอลต้องเผชิญก็คงเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่คงจะสูงขึ้นหรือมีความคิดว่าสโมสรอันเป็นที่รักของเขาจะตกเป็นของกลุ่มนายทุนแบบเต็มรูปแบบโดยไม่เห็นค่าของแฟนบอลเรื่องนี้ไม่ใช่แค่แฟนๆแต่บรรดานักเตะเองต่างก็ไม่เห็นด้วยเพราะมันส่งผลกระทบต่อเหล่าบรรดานักเตะทีมชาติรวมไปถึงนักเตะมองว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความเป็นฟุตบอลที่เขารักกัปตันอย่างจอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับได้เป็นแกนนำกัปตันทีมเรียกประชุมเหล่ากัปตันเพื่อต่อต้านซูเปอร์ลีกรวมไปถึงเป็นแกนนำโพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดียของตัวเองเพื่อต่อต้านซูเปอร์ลีกขึ้นสถาปนาตัวเองอยู่เคียงข้างแฟนบอลก่อนที่นักเตะลิเวอร์พูลเกือบทั้งทีมนะครับจะทยอยโพสต์ข้อความดังกล่าวลงบนโซเชียลมีเดียของตัวเองตามกันมาท้ายที่สุดแล้วนะครับความวุ่นวายทุกอย่างสลบลงหลังจากทั้ง6สโมสรในพรีเมียร์ลีกถอนตัวจากซูเปอร์ลีกและออกจดหมายอย่างเป็นทางการเพื่อจะขอโทษแฟนบอลของตัวเองในส่วนของลิเวอร์พูลนะครับจอห์นเฮนรี่นั้นทำการอัดคลิปขอโทษด้วยตัวเองแทนการส่งจดหมายเป็นอักษรให้เห็นความจริงใจของผู้บริหารที่อาจจะกล้าวพลาดไปในเกมครั้งนี้อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องวุ่นมันไม่ได้จบเพียงแค่นั้นผลกระทบที่ตามมาก็คือแฟนบอลบางกลุ่มมันต้องการให้ FSG ขายสโมสรทิ้งให้กับกลุ่มนายทุนอื่นที่พร้อมจะรักในฟุตบอลเข้ามาบริหารมากกว่าก่อเกิดเป็นการประท้วงโดยมีแกนนำหลักเป็นนักวิจารณ์ฝีปากกล้าอดีตตำนานนักเตะอย่างเจมี่คาราเกอร์ที่วันนี้ยืนอยู่ข้างเดียวกับแฟนบอลในการผลักดันให้ FSG ขายสโมสรในครั้งนี้ในขณะที่เหล่าตำนานนักเตะบางส่วนก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำได้คืบเอาศอกดังกล่าวของแฟนบอลอย่างจอห์นบ้านตำนานปีกลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาเตือนแฟนบอลว่าอย่าเสียเวลาไปกับการมโนกันเองว่าเจ้าของคนใหม่จะเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรแทน FSG เพราะทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดหรือต่อให้ FSG ขายหุ้นให้กับเหล่าแฟนบอลเข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นเพิ่มเติมวันหวานชื่นแบบนั้นมันก็ไม่มีจริงเพราะคงไม่มีแฟนบอลคนไหนมีศักยภาพพอในการซื้อหุ้นลิเวอร์พูลในสถานการณ์แบบนี้นะครับมันต้องรัดเข็มขัดสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ก็คือเกมทางธุรกิจและผลประโยชน์แฟนบอลไม่ได้รับชัยชนะแต่มันคือชัยชนะของใครก็ตามที่ดึงเอาแฟนบอลมาเป็นเครื่องมือซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็อาจจะจบลงเอยแบบนิทานอีสปที่เรื่องว่ากบเลือกนายส่วนทางด้านเจมี่เรดแนปก็ออกโรงด้วยเช่นกันด้วยการบอกว่าให้แฟนบอลคิดทบทวนให้ดีและใจเย็นทาง FSG อาจจะเดินมาผิดพลาดเพราะเขาไม่ได้เชียร์ลิเวอร์พูลมาแต่เกิดและอาจจะไม่ได้เข้าใจความเป็นฟุตบอลอังกฤษมากนักเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของอำนาจเงินและควรระวังกับความต้องการเหล่านี้มากขึ้นแต่ใครก็ผิดพลาดกันได้ FSG เองก็ทำผิดพลาดแต่พวกเขายอมถอยให้แฟนบอลได้สิ่งที่ต้องการแล้วนั่นเองซึ่งปัจจุบันนะครับมันเข้าสู่ปีที่ 11 แห่งการเปลี่ยนแปลงนะตั้งแต่ที่ FSG เข้ามาบริหารสโมสรส่วนลิเวอร์พูลก็กลายเป็นสโมสรจากที่ใกล้ล้มละลายสู่การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก FSG ของจอห์นเฮนรี่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นผู้กอบกู้สถานการณ์จากชาย2คนที่ได้ชื่อว่าปลิงมากันนามว่าทอมฮิกส์และจอบยินเลตจนลิเวอร์พูลยืนหยัดได้ทุกวันนี้หากไม่มีกลุ่มทุนที่โอบอุ้มลิเวอร์พูลในวันนั้นนะครับเชื่อว่าหงแดงอาจจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างวันนี้หรืออาจต้องใช้เวลาฟื้นตัวหลายปีกว่าจะกลับมายิ่งใหญ่ได้ดังเดิมเราปฏิเสธไม่ได้ว่าการบริหารแบบอเมริกันอาจจะไม่เข้าถึงอาจจะไม่เข้าใจอาจจะไม่ได้ใจถึงฟุตบอลถ่องแท้ในอังกฤษแต่เรื่องธุรกิจพวกเขาคือมือหนึ่งในด้านนี้การบริหารช่วงที่ผ่านมามีบ้างที่อาจจะมีการบริหารงานที่ผิดพลาดไปแต่สุดท้ายพวกเขาก็เดินกลับเข้ามาในเส้นทางที่ถูกควรมีบ้างที่เขาอาจจะลืมนึกถึงความรู้สึกของแฟนบอลเพราะมองแต่มุมธุรกิจแต่เขาเองก็ยอมลดอีโก้ลงมาเพื่อขอโทษซึ่งตรงส่วนนี้แฟนบอลน่าจะชื่นชมในความแมนจากใจที่พวกเขาต้องการสื่อออกมาซึ่งหากจะพูดในฐานะแฟนบอลที่อ่านแทนเปียกบางใหญ่ในเรื่องของมุมมองแฟนบอลด้วยกันเองแล้วก็ต้องยอมมารับว่าเปียกบางใหญ่อาจจะไม่เห็นด้วยกับทัศนคติบางอย่างของบอร์ดบริหารเรื่องเงินการซื้อนักเตะเราก็ไม่ได้ไปรู้รายละเอียดการจัดการบริหารเบื้องลึกใจเราก็อยากได้นักเตะระดับ world class ระดับโลกมายกระดับทีมแต่สุดท้ายแล้วเราก็เป็นเพียงแค่แฟนบอลที่ทำหน้าที่สนับสนุนทีมรักในแบบของเราเพราะบางที่ทฤษฎีมันยากกว่าปฏิบัติจริงๆส่วนผู้บริหารก็มีบทบาทหน้าที่ทำให้สโมสรไปรอดและยั่งยืนที่สุดซุปเปอร์ลีกมันอาจจะไม่ใช่คำตอบในการหาเงินเพราะเหตุผลทางฟุตบอลมันน้อยกว่าทางธุรกิจแต่เชื่อเถอะครับว่าการขับไล่ FSG มันก็ไม่ใช่คำตอบของเรื่องทุกอย่างเหมือนกันเราคงต้องเชื่อมั่นในการบริหารการเงินของ FSG ต่อซึ่งมันอาจจะขัดใจบ้างแต่สุดท้ายการบริหารงานในแบบพวกเขาทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาสู่จุดที่ควรจะเป็นเหมือนเช่นทุกวันนี้เราไม่ทราบปัญหาของเงินข้างในว่ามันมากมันน้อยขนาดไหนในยุคโควิดแบบนี้แต่ทางที่ดีเราควรปล่อยให้ทุกคนทำหน้าที่ตามบทบาทของตัวเองดีกว่าส่วนเราในฐานะแฟนบอลทำหน้าที่ของตัวเองด้วยการเชียร์ทีมรักในการลงแข่งขันทุกแมตช์กันต่อไปเพราะความคิดคนเรามันไม่เหมือนกันซึ่งบางครั้งอะไรสุดโต่งเกินไปมันมีแต่จะพังถอยกันคนละก้าวกลับมาย้อนดูสิ่งที่ทำไปเราอาจจะได้เห็นสิ่งสำคัญที่เราพลาดมันไปนะครับจากใจโดยเปียกบางใหญ่ขอบสนามและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ